ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับวันอาทิตย์แบบนี้
เออ
วันที่ 11 มีนาคม 2555
เอาสุดท้ายเราก็ไปนี่เลยฮะ
ไปไหนล่ะ
ไปที่ค่ายพระราม6ก็คือบริเวณพระราชนิเวศมฤคทายวัน
มีอะไร อ่า
เขามีงานว่าวไทยว่าวนานาชาติไง
ค่ะ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายเหมือนกันแต่ว่าวนี่ดูได้จนถึงมืด
อ้าวเหรอ อ่า
ไม่เป็นไรยิ่งเย็นๆเนี่ยนะ
โอ้ยลมดีมาก
แดดมันร่มๆนะโอ้โหแบบสบายไม่ต้องไปตากแดดมากอันนี้ก็ไปชมงานนี้เด็กๆจะชื่นชอบสีสันของว่าวจะขึ้นเต็มท้องฟ้าเลยนะครับตอนเย็นๆก็ไปชมกันได้งานนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
เนื่องจากว่าเขาบอกว่า วิถีของคนไทยนุสลาฮะ
ทำไมคะ
ลมว่าวเนี่ยเขาเรียกอะไรฮะ ถ้าเผื่อลมว่าวจริงๆเนี่ยภาษานี้ถ้าเป็นภาษารามันเนี่ยเขาแปลว่าลมหนาวมันพัดมาอากาศจะหนาวมากนี่เป็นภาษามอญนะแต่ภาษาไทยของเราเกี่ยวกับลมว่าวเนี่ยเขาเรียกลมตะเภา
อืม ค่ะ อ๋อ
ลมตะเภากำลังจะเข้ามาในช่วงเนี่ยมีนาเมษาถึงพฤษภาปุ๊บเนี่ย
อืม
แล้วเป็นช่วงที่ชาวนาเนี่ยเขาหยุดในการเก็บเกี่ยว แล้วก็จะพาครอบครัวเนี่ยไปแถวทุ่งนา
อืม ค่ะ
ที่มันมีเวิ้งวางอ่ะแล้ว
อ่า
ให้ลูกๆหลานๆเนี่ยไปเล่นว่าว
อ๋อ
พอเล่นว่าวปุ๊บเป็นไงฮะ ครอบครัวสนุกไหม
สนุก
เพราะว่าว่าวเนี่ย มันต้องใช้จิตวิญญาณนะคุณชลา
ใช่
พอเอาสมมุติว่า ปักเป้าแล้วกัน
อ่า
มันจะต้องมีคนถือใช่ไหม
อ่าใช
แล้วส่งเอาปล่อยปุ๊บวิ่งสาปุ๊บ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 เห็นไหมเอาไม่ขึ้นตกปุ๊บเอาใหม่
่ อ่าอ่า อ่า
เห็นไหมเอาใหม่แล้วเอาขึ้นไปปุ๊บมันก็หักหัวลงปุ๊บ
อ่า
ทิ่มสนุกไหม
สนุกอืม
ขำก็จากเด็กๆก็กลายมาเป็นกีฬาของผู้ใหญ่
ค่ะ
ก็เลยกลายมาเป็นปักเป้าจุฬาเนี่ยแข่งขัน มาชนกัน
อ๋อก็เหตุเกิดที่เมืองเพชรบุรีนี่เอง
ก็ไปเที่ยวกันที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับเขามีวันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานเหมือนกัน
อ่า ค่ะ ค่ะ
ก็ฟังเสียงที่เขาพากเขา อยู่นั่นน่ะ ก็คือใครอ่ะ
อ๋อก็คนแถวๆเนี้ยใช่ไหม
คุณหนุ่มสุทนนั่นละ
อ้าวเอาเอาเอานะเอาฝากกันไป
<laughs> ครับ
มีงานอะมีงานไหนอีกไหมคะพี่หนุ่ม
ไปเที่ยวกัน
สำหรับวันนี้
เอ้าก็คือไปเที่ยวไงพอหลังจากนั้นเนี่ยเย็นปุ๊บเนี่ยอย่าเพิ่งรีบกลับ
อืม
ก็คือไปเที่ยวหัวหินไปเที่ยวปราณบุรี
โอ้ใช่มันใกล้ๆมันใกล้ๆกัน
มันใกล้ๆกันเรากลับลุกขึ้น ลางานวันจันทร์ได้1วัน
อ๋อ
หรือไม่งั้นตรงนี้สลาฮะไปอย่างนี้ก็ได้ไปเส้นทางนี้เลยไปเส้นทางคลองโคน
ทำไมคะ อ่า
บางตะบูนบ้านแหลม
อ่า
แล้วก็ไปนี่เลยฮะแหลมผักเบี้ยโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ไปดูว่าเขากลั่นเขากรองน้ำเสียเนี่ยให้มันเป็นน้ำดีได้แบบไหน
อืม
ใช้ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติแล้วก็วิ่งไปเส้นนั้นเลยไปออกหาดปึกเตียน
ค่ะ
จากหาดปึกเตียนปุ๊บเนี่ยก็ให้เด็กๆไปดูนางยักษ์ใช่ไหม
อืม
นางยักษ์ในวรรณกรรมของท่านสุนทรภู่เนี่ย
ค่ะ
ก็จะอยู่ที่ทะเลเลย
อ่า
เด็กก็ชอบจะไปเห็นอาจจะถ่ายรูปเอ๊ะแต่อย่างนี้ต้องอย่างนี้ด้วยนะนิสลา
ทำไมอ่ะ
สมมุติว่าเอาเด็กๆไปเนี่ย
อืม
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องเล่า วรรณกรรมของท่านสุนทรภู่ให้ได้เลยนะ
เอางั้นกลับไปอ่านกลับไปอ่าน
ให้เด็กๆได้รู้ไงเดี๋ยวเกิดเด็กถามแม่คะแล้วนางเงือกนางยักษ์เนี่ยมายังไงแล้วท่านสุนทรภู่ทำไมถึงถือปีขออภัย
อ่า อะไร
พระอภัยมณีทำไมถึงถือปี
ถือเป่าปีเออ
เดี๋ยวตอบไม่ได้
ใช่เพราะฉะนั้นต้องกลับไปอ่านค่ะ
ต้องกลับต้องอ่านก่อนแล้วบอกเลยเป็นฉาก1
นะคะ
2 3 4 5ปุ๊บเลยนะ
อืม
แหมเป็นที่มาจากเมืองระยองตรงนู้นตรงนี้ว่ากันไป
ค่ะ นะคะ
แล้วก็ไปออกชะอำเพชรบุรีดูว่าว
ค่ะนะคะอ่ะฝากไว้กับรายการเที่ยวทั่วไทยไปกับรัฐสภา
ครับ
ทางวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาทั้งระบบ FM 15 เครือข่ายแล้วก็ระบบ AM 1071 กิโลเฮิรตซ์
ครับ
วันนี้เวลาหมดจริงๆค่ะพี่หนุ่มเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าก็แล้วกันนะคะ
ขา ครับ
เราสองคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดี